I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับวันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับนำรถมาติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟหน้าเดิมๆเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผมเป็น Mazda 2นะครับลองดูไฟหน้าเดิมกันนะครับผม อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นหลอด LED มาแล้วนะครับสังเกตดูแสงนะครับผมข้างซ้ายเนี่ย Cutoff ก็พอมีอยู่นะครับแต่ว่าแสงเนี่ยออกมานิดเดียวนะเป็นกระจุกอยู่นิดเดียวส่วนข้างขวาเนี่ยไม่มี Cutoff เลยนะครับ แสงค่อนข้างฟุ้งเลย นะครับฟุ้งกระจายเลยนะครับ เรื่องอัตราการแยงตาคงไม่ต้องถามนะครับฟุ้งขนาดนี้นะครับผม นี่ครับ คือลงมาระยะเนี่ยยัง อยู่ระยะพวงมาลัยนะครับผมก็เริ่มเห็นละอองแสงฟุ้งขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูหลังติดตั้งโปรเจคเตอร์เสร็จอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับผมหลังติดตั้งเสร็จมาก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะโปรเจคเตอร์นะครับเป็น AES Hella นะครับ V3 Gen 2 นะครับขนาดเลนส์อยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับวงแหวนเป็น SMD สีขาวนะครับผมงานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมนะครับชิลกาวให้ใหม่สังเกตดูครับผมโคมปิดสนิทเหมือนเดิมนะครับตรงนี้การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าครับผม นี่ทั้งสองข้างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูไฟกันนะครับ ครับผมวงแหวนนะครับเป็น SMD นะครับสีขาวนะครับผมทั้งสองข้างครับตัวนี้สามารถวิ่งเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผมเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้เลยนะครับชิปที่นำมาใช้กับวงแหวนนะครับเป็นชิป SMD นะครับชนิด เดียวกับที่ติดมากับรถเบนซ์รถ BM เลยนะครับเป็นสีขาวนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับผมตัวนี้พ่อค้าบอกก่อนนะเฉพาะสีขาวนะครับถ้าใครไปใส่สีน้ำเงินสีแดงอันนี้ก็ผิดนะครับผม ตัววงแหวนนะครับจะเป็น2 step นะครับเมื่อเราเปิดไฟหน้านะครับผม วงแหวนจะหรี่ลงนะครับเพื่อลดอัตราการแยงตานะครับอันนี้คือเปิดไฟหน้าแล้ว นะครับสังเกตดูนะครับยังเหมือนแค่เปิดวงแหวนอยู่เลยนะครับแต่ดูแสงที่ได้ออกมาครับผม ต่างจากตอนแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ คัทอ๊อฟขึ้นทางซ้ายลงทางขวานะครับตามกฎหมายประเทศไทยนะครับผม นี่ครับ คัทอ๊อฟตัดเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับและแสงเนี่ยคือเต็มมากนะครับผม ดีกว่าตอนแรกเยอะนะครับพ่อค้าจะขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ยังไงครับผมต่างกันเยอะนะครับ ลองมาดูนะครับ รถนะครับเวลาที่วิ่งสวนกันนะครับจะไม่ได้วิ่งสวนตรงๆแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้คือชนนะครับผม รถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวานะครับผมขับซ้ายแซงขวานะครับกฎหมายประเทศไทย เนี่ยพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ระยะที่แยงตาตอนแรกนะครับระยะพวงมาลัยนะครับสังเกตดูครับผมมองไปเห็นไฟเป็นจุดขาวๆแค่นั้นเองเหมือนไม่ได้เปิดไฟหน้าแต่ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับผม อันนี้คือระยะพวงมาลัยเหมือนที่ ตอนที่ใส่หลอด LED แล้วแยงตานะครับพ่อค้าค่อยๆลดกล้องลงเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้ถึงระยะโคมไฟหน้าแล้วนะครับยังไม่แยงตานะครับผม ต่ำลงมาครับนี่ครับ นี่ครับ เกือบถึงป้ายทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผม บัลลาดอยู่ที่55วัตต์หลอด 6,000K นะครับ ไฟสูงครับ ต่ำครับสูงครับต่ำครับ ไฟต่ำไม่แยงตานะครับไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับผม นี่ครับผมในฟิล์มนะครับยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับไฟสูงครับผมสูงครับต่ำครับสูงครับต่ำครับ โอเคครับผมดีๆเนียนๆสวยๆสว่างๆเลยครับผม นี่นะครับก็มีลูกค้านะครับผมเป็น Mitsubishi Triton นะครับผม ประสบปัญหาไฟหน้าเดิมๆนะครับไม่สว่าง นะครับลูกค้าก็ไปเปลี่ยนใส่เป็น หลอดฮาโลเจนแบบแสงขาวมาแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่สว่างนะครับมองทางไม่เห็นเลยนะครับผมลองมาดูไฟหน้าเดิมๆกันนะครับ นี่ครับผม แสงก็จะประมาณนี้นะครับผมแสงจะขาวกว่าหลอดเดิมโรงงานนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูงไฟต่ำนะครับเห็นแสงอยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับ มาตัดสินใจนะครับปรับเปลี่ยนนะครับใส่เป็นโปรเจคเตอร์เฮลล่านะครับผม 3.2 นิ้วนะครับ rainbow ballast TCX 55 วัตต์นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูหลังติดตั้งเสร็จอีกทีนึงครับผมโอเคครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จมานะครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมจะมีวงแหวนนะครับตัวนี้เป็น ชิป SMD นะครับสีขาวนะครับวิ่งเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน Daylight Daytime ในตัวนะครับก็คือเป็นฟังก์ชัน drop แสงนะครับตัวนี้ ที่ทางร้านต่อไปให้เนี่ยเป็นเปิดไฟหน้านะครับแสงของวงแหวนเนี่ยจะ drop ลงสังเกตดูนะครับแสงวงแหวน SMD เนี่ยมันจะค่อนข้างสว่างมากนะครับเพราะฉะนั้น มันยังพอมีอัตราการแยงตาอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดไฟหน้าเนี่ยวงแหวนจะ drop ลงนะเพื่อลดอัตราการแยงตานะครับผม งานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมชิลกาวใหม่นะครับสังเกตดูครับผม โคมปิดสนิทเหมือนเดิมนะครับตรงนี้การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับ ทั้งสองข้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันครับนี่ครับผมตัวไฟหน้าตัวนี้นะครับค่าหลอดเนี่ยอยู่ที่ 6,000K นะครับผมบัลลาดอยู่ที่ 55 วัตต์นะครับเป็นของ TCX นะครับผม 55 วัตต์ตัวนี้สว่างมากนะครับต่างจากแสงของเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วแสงของซีนอนเนี่ยมันจะไม่ได้ขาวจั๊วเหมือน LED นะครับเพราะฉะนั้นมันจะสู้ฝนสู้ถนนดำได้มากกว่า Cutoff คมชัดเจนนะครับตัดเป็นเส้นเลยนะครับผม ขึ้นทางซ้ายลงทางขวาตามกฎหมายประเทศไทยนะครับ เป็น Cutoff คมๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับผมต่ำครับสูงครับ ต่ำครับโอเคครับผมลองมาดูอัตราการแยงตากันนะครับผมสำหรับไฟต่ำ รถนะครับประเทศไทยนะครับขับซ้ายแซงขวานะครับวิ่งสวนกันนะครับจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวามือนะครับไม่ได้สวนตรงๆแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้คือชนนะครับผม แล้วก็ตัวโคมไฟหน้าลูกค้านะครับมีการเคลือบฟิล์มสีดำมาด้วยนะครับก็ยังได้แสงขนาดนี้นะครับผม แสงเกลี่ยทั่วนะครับไม่ได้สว่างเป็นจุดเล็กๆเหมือน ตอนแรกนะครับที่เราเห็นเนี่ยจะมีแสงอยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับ ลองดูนะครับ พ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆตัวนี้เปิดไฟหน้าอยู่นะครับเปิดอยู่นะครับ มองไปเนี่ยเราเห็นเป็นจุดเล็กๆแค่นั้นเองนะครับไฟหน้านะครับผม พ่อค้าค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับอยู่ ต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมแล้วนะครับนี่ครับผม นี่ครับ มีอัตราการแยงตาคือเกือบๆถึงป้ายทะเบียนนะเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับไฟต่ำไม่แยงตา ไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ อันนี้แสงจากนอกฟิล์มนะครับผม ในฟิล์มครับยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับวันนี้ก็ส่งงานนะครับเป็น
ช่องทางการติดต่อ
GPX Demon 150 GN นะครับตัวเก่านะครับ GN โฉมเก่านะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมไฟหน้าเป็น LED นะครับตัวนี้นะครับลูกค้านะครับไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับแล้วก็ ไฟต่ำเนี่ยขาดด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าไปหาซื้อหลอดเนี่ยมันหาซื้อยากนะครับหลอดมันจะเป็นขั้ว HS1 นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วหลายท่านอาจจะไม่รู้แต่หลายท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าขั้ว HS1 กับขั้ว H4 เนี่ยมันคือขั้วแบบ ใกล้เคียงกันมากหรืออาจจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำนะครับผมนี่ลองดู อันนี้คือ หลอดไฟหน้าเดิมลูกค้านะครับขั้ว HS1 นะครับ มันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับคือมันจะมี คล้ายๆอะไรตอกไว้ตรงเนี้ยหน่อยนึงนะครับส่วนขั้ว H4 นะครับผม นี่ มันจะตอกไว้คนละแบบกันนะครับแต่ว่ามันสามารถใส่กันได้เลยสังเกตดูที่ขานะครับผมจะเป็น3ขาเหมือนกันนะครับแล้วก็ปลั๊กด้านหลังเนี่ยเป็น3ตัวเหมือนกันจริงๆมันใส่กันได้นะครับแต่ว่าลูกค้าบอกหาซื้อหลอดไม่ได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลย ทำโปรเจคเตอร์เลยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกใส่เป็น AES Bi-Xenon นะครับผมขนาดเลนส์อยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับวงแหวนชั้นในสีน้ำเงินชั้นนอกสีแดงนะครับ วงแหวนจะเป็นแบบนี้ครับเป็น CCFL 2 ชั้นนะครับชั้นในเป็นสีน้ำเงินชั้นนอกเป็นสีแดงแบบนี้เลยครับผม โอเคครับผมแล้วก็ไปอยู่กันที่หน้าบ้านที่เดิมของเรานะที่เราเคยถ่ายคลิปกันประจำนะครับผมตัวนี้นะเป็น AES Bi-Xenon 2.5 นิ้วนะครับ35 วัตต์หลอด 6,000K นะครับระยะเหมือนเดิม นะครับเสาไฟฟ้าต้นแรกต้นนี้นะครับแล้วก็ต้นที่2ไฟทางดับไปอีกแล้วนะครับ ไฟทางตรงนี้มัน ติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างนี้ประจำเลยนะครับโอเคลองดู โอเคพอดีเมื่อกี้เมมพ่อค้าเต็มนะครับกล้องมันตัดไปนี่นะครับผมอันนี้คือไฟหน้านะครับ 6,000K 35 วัตต์ไบซีนอนนะครับผมสังเกตดูแสงนะครับผมแสงกว้างนะครับแล้วก็ Cutoff คม ตัดเป็นเส้นเลยนะครับตลอดเลยนะครับทั้งสองข้างทางเลยนะครับ ระยะตัวนี้คือไม่ใกล้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับไฟสูงครับผม เห็นไหมครับ ดูนะครับไฟสูงนี่คือเลยเสาไฟเลยไฟทางไปอีกนะครับผม นะครับไฟสูงนี่คือสูงเลยนะครับผมไฟต่ำไม่แยงตาแน่นอนครับผม Cutoff คมแบบนี้นะครับแสงจะรวบลงที่ถนนอย่างเดียวเลย นะครับโอเคแล้วลองมาดูนะครับในกรณีที่ปิดไฟหน้านะครับผมกดไฟพาร์ท อ้าว ไฟพาร์ทไม่ติดอันนี้พ่อค้าไม่แน่ใจเรื่องระบบไฟของลูกค้านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ารถที่มีไฟพาร์ทอยู่แล้วเนี่ยมันจะติดนะครับผม อันนี้ไฟพาร์ทไม่ติดนะครับหรือว่า แต่ถ้าเปิดไฟหน้าอยู่สามารถกดไฟพาร์ทได้ นะครับอันนี้พ่อค้าไม่แน่ใจเรื่องระบบไฟนะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นรถทุกรุ่นเนี่ยเราต่อไฟนะครับปกติก็คือ H4 อยู่แล้วนะครับมันจะเป็นปลั๊ก3ขาเสียบตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไฟพาร์ทจะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่คันนี้ใช้ไม่ได้นะครับในกรณีที่ปิดไฟหน้าอยู่ นะครับ จะไม่ติดเลยนะครับ ต้องเปิดไฟหน้าก่อนนะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้ นี่ครับต่ำสูงต่ำสูงนะครับต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับผม ถามว่าแสงแค่นี้เพียงพอต่อการใช้งานไหมสำหรับมอเตอร์ไซค์พ่อค้าว่ามันเหลือๆอยู่แล้วนะครับ เหลือๆอยู่แล้วสบายๆเลยนะครับระยะตรงนี้นี่โอ้หลายเมตรอยู่นะครับผมคือมันสุดสายตาอยู่แล้วนะครับผมสบายๆแน่นอน โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผมสามารถทักหาโทรหาพ่อค้าได้เลยนะครับเป็นไปได้นะครับพ่อค้าแนะนำให้ add ไลน์นะครับผมแล้วก็ทักคำถามทิ้งคำถามไว้เลยยาวๆนะครับเพราะว่าบางทีพ่อค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับมือถือตลอดเวลานะครับอาจจะไม่สะดวกรับสายเดี๋ยวนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เวลาทักไลน์เนี่ย ไม่ต้องทักทิ้งไว้แบบสั้นๆนะครับบางคนทักมาพี่ครับอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับกว่าพ่อค้าจะได้จับโทรศัพท์แล้วก็ได้อ่านเนี่ยบางทีเย็นนะครับแล้วก็ ไม่รู้จะตอบว่าอะไรก็ตอบว่าครับนะครับแล้วพอตอบไปเนี่ยบางทีมันเย็นหรือมันดึกแล้วบางทีลูกค้าก็อาจจะไม่ได้อ่านมาอ่านอีกทีเช้านะครับพอเช้าปุ๊บก็ถามพ่อค้าต่อว่า ขอสอบถามโปรเจคเตอร์หน่อยครับ ถามอะไรพ่อค้าก็ไม่รู้อีกนะครับพ่อค้าก็ตอบได้อีกแค่ว่าครับ นะกว่าจะรู้เรื่องกันบางทีเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพิมพ์คำถามทิ้งไว้เลยครับผมเราอยากจะรู้เรื่องอะไรยังไงพิมพ์รายละเอียดไปเลยอยากติดตั้งโปรเจคเตอร์หรืออยากจะซื้อไปติดเองรถรุ่นอะไรปีไหนนะครับหรือว่าส่งรูปรถไว้เลยก็ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นพอเวลาพ่อค้าว่างเนี่ยพ่อค้าจะได้มาตอบคำถามได้เลยนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ